ห้า เทคนิคจัดการหนี้ที่คุณมีอยู่อย่างได้ผล คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่มีหนี้และไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับมัน คุณต้องมีเทคนิคและวิธีการที่จะจัดการกับมันค่ะ ข้อแรกค่ะ คุณต้องยอมรับความจริงก่อนว่าคุณเป็นหนี้ และหนี้ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้ ตัวคุณเองเป็นคนสร้างมันขึ้นมากับมือ เพราะฉะนั้นคุณต้องยอมรับมัน และรับผิดชอบมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อสอง เมื่อคุณยอมรับมันได้แล้ว คุณลีดมันออกมาค่ะ ว่าคุณมีหนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ในระบบนอกระบบ บัตรเครดิตกี่ใบ ลีดออกมาให้หมด แล้วทั้งหมดคุณเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ หลังจากนั้นข้อที่สาม คุณจัดลำดับความสำคัญของแต่ละตัวว่า อันไหนที่คุณพอที่จะชดใช้ได้ก่อน อันไหนพอที่จะปิดได้ก่อน อันไหนที่มันจำเป็นเร่งด่วน อันไหนที่ผ่อนผันได้ อันไหนที่คุยได้ ทุกอย่างแก้ไขได้หมดค่ะ แค่คุณลำดับความสำคัญมันออกมา แล้วแก้ไขไปทีละอย่าง ปัญหาทุกปัญหามีทางออกเสมอค่ะ ถ้าคุณไม่ยอมแพ้มันไปซะก่อน และข้อที่สี่ คุณต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายของคุณ ตลอดชีวิตที่ผ่านมาคุณเคยทำมันไหมคะ ถ้าคุณไม่เคย คุณเริ่มเลยค่ะ วันหนึ่งคุณใช้จ่ายอะไรบ้าง คุณรับเงินมาเท่าไหร่ในหนึ่งเดือน อะไรที่คุณใช้ไป มันจำเป็นหรือไม่จำเป็นในชีวิตของคุณ พอคุณทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้ว คุณจะรู้ว่าในชีวิตของคุณ คุณใช้เงินแบบไหน คุณใช้ไปกับเรื่องที่มีสาระหรือไม่มีสาระ คุณใช้เงินไปแบบรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว การทำบัญชีรายรับรายจ่ายสำคัญมากนะคะ ในชีวิตของคนเรา เพราะถ้าคุณไม่รู้การบริหารจัดการเงินของคุณ คุณไม่รู้ว่าคุณใช้เงินของคุณไปทำอะไรบ้างในแต่ละวัน คุณจะไม่มีทางที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา เพราะคุณจัดการมันไม่ได้นั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายที่คุณจะต้องทำก็คือ คุณต้องลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออก และหาวิธีเพิ่มรายได้ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณลดไม่ได้หรอก รายจ่ายทั้งหมดที่ฉันต้องทำต้องใช้ต้องกินอยู่ทุกวันนี้มันจำเป็นทุกอย่าง คุณก็ต้องหารายได้เพิ่มค่ะ หาวิธีการที่คุณจะได้เงินเพิ่มขึ้นมา ไม่ว่าตอนนี้คุณจะทำอะไรอยู่ก็ตาม งานประจำ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัด หรืออะไรก็ตามที่คุณทำอยู่ในตอนนี้ มันมีวิธีการที่จะเพิ่มรายได้เข้ามาทั้งนั้น และวิธีงานที่ง่ายที่สุดในปัจจุบันที่คุณทำได้ก็คือ เอาสินค้าบริการ หรือความถนัดหรือ skill ของคุณทั้งหมดที่คุณมีเข้ามาสู่โลกออนไลน์ เพราะโลกออนไลน์ทุกวันนี้เป็นวิธีการหาเงินที่ง่ายที่สุด โดยที่คุณไม่ต้องออกไปเสี่ยงข้างนอกเลย คุณสามารถทำงานที่บ้านได้ เพราะฉะนั้นออนไลน์คือทางเลือกของคุณค่ะ เมื่อคุณจัดลำดับหนี้สินของคุณได้ทั้งหมดแล้ว ยอมรับมัน ยอมรับว่าคุณเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ จัดลำดับความสำคัญอันไหนต้องทำอย่างเร่งด่วนอันไหนมาก่อนมาหลัง ทำบัญชีรายรับรายจ่าย และสุดท้ายลดค่าใช้จ่าย แล้วก็หาวิธีเพิ่มรายได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องทำควบคู่กันไป ถ้าคุณอยากปลดหนี้เร็วๆก็คือการออมเงินค่ะ การออมเงินไม่ว่าจะมากหรือน้อย คุณสามารถทำได้ คุณอาจจะมีคำถามว่าเงินฉันยังไม่พอใช้เลย ฉันเป็นหนี้อยู่เลย แล้วฉันจะออมเงินได้ยังไง คุณเริ่มต้นได้ค่ะ อาจจะเริ่มจาก หนึ่ง บาท ห้า บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาท แต่คุณต้องทำทุกวัน การออมเงินไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้น การออมเงินไม่ได้ทำให้คุณปลดหนี้ได้ทั้งหมด แต่การออมเงินจะสร้างนิสัยใหม่ให้คุณ การออมเงินจะทำให้คุณรู้ว่าวิธีการจัดการเงินของคุณ เมื่อคุณมีเงินที่คุณออม แล้วคุณเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวัน คุณจะรู้สึกดีกับเงิน แล้วคุณจะภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณทำ ถึงมันจะไม่เยอะ แต่มันจะสร้างนิสัยทางการเงินที่ดีให้คุณนะคะ การออมนั้นจำนวนไม่สำคัญเท่ากับนิสัยที่คุณจะได้รับค่ะ เพราะฉะนั้นเริ่มจากสิ่งเล็กๆ แล้วคุณจะสามารถแก้ปัญหาใหญ่ๆได้ อย่าลืมนะคะ ทุกอย่างมีทางออกเสมอว่าฉันกำลังจะเป็นไทยกับตัวเอง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ครูบุ้งกฎแห่งการดึงดูดความมั่งคั่ง สวัสดีค่ะ